อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Identity V กันด้วยนะครับก็อยู่ผมเช่นเคยไม่ได้นะครับก็เช่นเคยนะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็ขอความกรุณาด้วยนะครับนะกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัพคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมด้วยนะครับนะก็ขอความกรุณาคนละ1จึ๊ก1ที1ไลค์นะครับบ๊ายบายเอ้ยไม่ใช่บ๊ายบายดิไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะ เอาไปดิ <laughs> โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็บอกเลยว่านี่ก็เป็นซีรีส์เดิมก็คือหมอไก่เชียร์กระลุยแรงนั่นเองนะก็หวังว่าวันนี้ผมใช้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตมือถือของตัวเองนะครับไม่ได้เป็นการอัดซ้ำจากไอรอบที่แล้วนะอันนี้คือผมเพิ่งอัดเมื่อวันที่21เลยแล้วก็เพิ่งเอามาลงนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราปั่นไฟกันไปก่อนนะฮะก็เป็นซีรีส์หมอไก่เชียร์กระลุยแรงเหมือนเดิมนะฮะหลายๆคนคงชอบนะเวลาแบบผมเอาหมอไปเล่นเทียอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแปลกประหลาดดีแต่ว่าอาจจะมีบ้างฮะที่แบบเล่นพลาดหรือว่าเล่นอะไรอย่างเงี้ยต้องขอโทษด้วยจริงนะฮะนะ โอเคเป็นตัวเกชาเองนะครับตอนนี้ mechanic ครับผม กำลังจุกอยู่ ยังไงครับผมโอ้โหตอนนี้ mechanic ฟาดไม้ไปหนึ่งทีครับ เฮ้ยเกชาคนนี้ ผมว่าเขาตีหุ่นไวอยู่นะตอนนี้ตีหุ่นไป2ทีเรียบร้อยแล้วนะผมว่าถ้าเกชาตีแล้วไปหาคนอื่นเนี่ยมันก็ดีนะเพราะว่าตอนนี้ mechanic อ่ะถ้ามีเพื่อนบาดเจ็บอ่ะเขาจะไม่มีตัวปั่นไฟแล้วนั่นเองนะคือไม่มีหุ่นแล้วนั่นเองนะตอนนี้แต่ว่าเกชาเลือกที่ตัดสินใจที่จะตีต่อครับ ยังไงฮะตอนนี้ mechanic จูไปทั้งหมด60วิเรียบร้อย ถือว่ามาตรฐานแรงครับผมล้มก็ไม่เป็นไรครับโอ้โหมีการล้มไปหนึ่งทีครับเราอยู่ใกล้ๆพอดีครับเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องไว้ก่อนเลยโอเค ถือว่าเกมนี้ถือว่าลงรอยค่อนข้างดีนะแต่เสียดายตรงที่ว่าเกชาเขามาตรงนี้ไม่งั้นผมจะเอาเวลาให้เขานั่งเก้าอี้ยังไม่เลยเฟสจะไปเปิดกล่องหน่อยแต่ว่าเกชาเขามาวางตรงนี้ถือว่ายังถือว่าดวงยังไม่เข้าข้าง hunter มากครับ โอเคแต่ว่าฝั่งเซอร์นี่ถือว่าปั่นไฟได้3เครื่องแล้วนะเวลาก็ผ่านไปสักพักแล้วครับ เกชามองหน้าเกชาหนึ่งทีเราพยายามหลบให้เกชาตีก่อนแต่ก็ไม่โดนแต่ก็โดนอยู่ดีไม่โดนเลยล่ะ <laughs> อะไรล่ะ <laughs> โอเคเกชาพก skill ลูกตามาเนี่ยนะหรือว่าเฟลลูกตาโอเคเราบล็อกไปได้หนึ่งทีครับให้ mechanic ได้ไปฝั่งนั้นแต่ว่าฝั่งนั้นสำหรับเกชาผมว่าหวานหมูเลยนะเพราะว่าไม่มีกำแพงสูงเลยมีแต่แผ่นไม้ที่วนได้สั้นมาก2แผ่นนั่นไงคงไม่รอดครับผมว่า ผมว่าคงไม่รอดอ่ะ ยากอ่ะเพราะว่าตรงนั้นมันจุกยากจริงนะ สำหรับเกชาโอเคล้มเรียบร้อยฮะ น้องกูตอนนี้มีเครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด2เครื่องนะยังถือว่าแก้เกมได้อยู่ถ้าในส่วนของนายอีฟสามารถบล็อกได้ถึง3ฮิตหรือว่า2ฮิตเลยนะถ้าบล็อกได้อย่างนั้นผมว่าเกมนี้น่าจะเป็นของเราอยู่นะ โอเคเอารู้สึกว่า Perfumer นะฮะจะไปช่วยเองนะในเกมนี้เรากดมาทั้งหมด3คนนะฮะเป็นยันน่าแล้วก็เป็นผมแล้วก็เป็นนักปรุงน้ำหอมคือ eunha เองอีกคนนึงเป็นช่างกลหรือว่า mechanic นี้คือเรากดสุ่มมานะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราไป ทำการปั่นไฟซ้ำเครื่องเดิมไปก่อนนะคือ eunha ต้องบล็อกครับถ้าไม่บล็อกนี่คือเอาประสาน game over the end the end เลย <laughs> โอ้โหโดนตีซ้ำอย่างไว เกมนี้คงไม่รอดแล้วครับ eunha เป็นคนที่บล็อกค่อนข้างห่วย บล็อกห่วยจริงแต่ว่าหลังๆมาเขามีการปรับเปลี่ยนการเล่นก็คือเอา36ไปก็ยังถือว่าดียังถือว่าดีถึงจะบล็อกแบบไม่ค่อยดีก็เถอะแต่ก็เอา36ไปก็ยังดี เพราะว่าคนเรามีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนาเรื่อยๆไม่มีใครแบบมาถึงแม่งจะเล่นเป็นเล่นเก่งเลยเราก็ต้องฝึกบล็อกฝึกอะไรก่อน โอเคมาเดี๋ยวเราทำเรื่องนี้ไปก่อนนะ เกชาเขาเปลี่ยน skill เรียบร้อยแล้วนะ จะเอา teleport มาหรือเปล่า ยังไงครับผม หรือว่ายังไม่เปลี่ยนวะผมมึนอะไรของผมวะเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปโลหน้าประตูกันเลยดีกว่านะเกมนี้ผมว่าเสมอกับชนะค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ เอาน้ำหอมโดนตีจุดเครื่องเลยเรียบร้อยครับผมยังไงครับเดี๋ยวเรามาเปิดประตูฝั่งนี้นะรู้สึกว่าเกชาไม่ได้ใช้ teleport นะ ยังถือว่ายังตัดสินใจถูกที่ ยังไม่ได้ใช้ teleport ไม่งั้นเขาจะต้องรอ cooldown แล้วก็ warp มาหน้าประตูไม่ได้เลยนะ โอ้โหยังไงฮะน้ำปรุงน้ำหอมอุ้ยมีการ teleport มาฝั่งนี้ครับ โอ้โหเกชามีการตีไปหนึ่งทีแต่ตีไม่โดนนะผมมีการวิ่งมาอย่างนี้แล้วฟาดไม้ไปหนึ่งทีครับมีการข้ามไม้ไปเลยฮะอย่างนี้ พยายามอยู่หลังสิ่งก่อสร้างไว้ฮะแล้วก็อยู่ให้ปิดให้อย่าให้เกชาฟาด โอ้โหอันนี้คือผมพลาดเองนะเรากดวางไม้ไม่ทันนะสติไม่ค่อยดีนะช่วงนี้ <laughs> ระแวงปิงมาก อันนี้ข้ออ้างเลยระแวงปิงอ่ะ ระแวงปิงอ่ะรู้จักไหมอ่ะเฮ้ยเกมนี้ถ้า ผมว่าเสมอยากอะเสมอก็ยากแล้วชนะก็ยิ่งยากเข้าไปอีกอ่ะยกเว้นแบบกีชาเขาอ้าวนักปรุงน้ำหอมขึ้นมาแบบนี้นาอิฟมาแบบนี้ โอ้โหแบบนี้มันผมว่ามีโอกาสชนะได้อยู่นะ ผมว่าประตูฝั่งนี้ผมเปิดได้ประมาณ 70% 80% ได้แล้วครับ โอเคนาอิฟมาช่วยทันเฟสด้วยนะ มีในส่วนของไทยนะปลอดภัยได้เลยครับผม เปิดประตูได้แน่นอนครับ โอเคเราเปิดประตูกันไปก่อนนะใกล้จะเสร็จแล้วประตูฝั่งนู้นคาดว่าจะเปิดเสร็จแล้วนะก่อนที่น่าจะมาประตูฝั่งนี้เองนะ โอ้ยเกมนี้แม่งเสมอได้เอ้ยชนะได้ไงวะ <laughs> ชนะหรือเปล่าเหอะแหมเอ้ยชนะ โอ้โหเกือบแพ้ไม่ก็เสมอเนี่ย <laughs> โอเคก็ถือว่าเกชาการตัดสินใจพลาดไปนิดนึงนั่นเองนะโอเคเราไปต่อกันเลยนะ โอเคเราไปต่อกันเกมที่3นะครับก็บอกเลยว่าเกมนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเกมที่กดมา3คนเช่นเคยนะแล้วก็ในส่วนของน้องตาบอดหรือว่าสาวตาบอดเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า คนที่กดสุ่มมาใช่บางทีเราก็คิดคำไม่ออกนะนาย <laughs> เป็นในด่านของสวนด่านโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ คือน้องบอดเขาไม่ยอมกดครับผมเพราะว่าเราไม่มีตัวช่วยเองนะแต่เอาจริงๆอ่ะตอนนี้เราพกใช้ทั้งหมด3คนเลยนะมีeunha มีผมแล้วก็มียาน่าด้วยนะที่พกใช้กัน3คนก็ถือว่าปลอดภัยได้อยู่เล่นได้อยู่ไม่ถึงกับแบบน่าเกลียดที่รู้ที่เหล่อะไรนะ ผมบอกก่อนนะครับว่าแมตช์นี้ผมกดมาเจอกรอบมังกร เจอกรอบมังกรแล้วฟังไม่ผิดครับกรอบมังกรนะผม <laughs> งานหยาบแล้วมึง กรอบมังกรเลยนะเว้ยไม่รู้ซีซั่นไหนอ่ะแต่เป็นกรอบมังกรอ่ะ แม่งคือผมก็กลัวๆอยู่นะตอนกดอ่ะแต่ก็ลองดูตั้งครับ มาตอนแรกจะเป็นตัวอะไรครับผมมีการกระแทกไม้เท้าไปหนึ่งทีเป็น แมรี่นี่แมรี่คริสต์มาสไม่ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอื่นดีกว่าเครื่องที่ปลอดภัยควรให้น้องบอดไปเนาะ น้องบอดโดนตีไปหนึ่งทีครับผมโอเคเดี๋ยวเราตีเราตีเลยล่ะเรา ปั่นไฟเครื่องนี้ดีกว่า พูดอะไรวะ <laughs> อ้าวล้มแล้วเลยเฮ้ยเร็วไป <laughs> โอเคเข้าใจน้องบอดกับแรงมังกรมันจะไปไหวได้ไงล่ะ เมื่อเรายังแรงอะไรอยู่เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยกรอบมังกรเลยนะเว้ย มังกรเก่านี่นายอ่ะทำไมนายมาแกล้งเราอย่างเงี้ยเราเป็นเกอกิ๊กก๊อกอ่ะ โอเคครับผมนะเดี๋ยวให้คนอื่นไปช่วยดีกว่าเพราะว่าผมอยู่ค่อนข้างไกลนั่นเองนะ ตอนนี้เราปั่นไฟไปก่อนนะโอ้โหน้ำหอมโดนตีไปหนึ่งทีครับผม ถือว่าตัดสินใจได้ดีฮะที่ใช้น้ำหอมในตอนนั้นนะโอ้โหแมรี่แม่งวางกระจกแม่นมาก คือเองแบบ เชี่ยวชาญอ่ะเชี่ยวชาญอ่ะผมว่านี่เป็นแรงมังกรนะ ผมว่าไม่ใช่แรงมังกรอ่ะเอาจริงนะผมก็อันนี้เป็นการพากย์ย้อนหลังอ่ะก็รู้ว่าเขาเป็นจระเข้นะแต่ว่าคือกรอบเขาเป็นมังกรจริงๆครับตอนที่กดมานะคือพวกผมก็ตกใจเอาเรื่องเหมือนกันตอนที่เจอกรอบมังกรแต่ตัดสินใจที่จะลองดูครับผมว่าคือแบบ บางทีก็อยากลองนะอยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอร้องงั้นเนี่ย <laughs> ไม่ร้องให้จบเพลงเลยล่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราฮิวไว้eunha ไปก่อนเนาะ ถือว่าน้ำหอมมาเห็นจุดของหมออย่างเงี้ยก็แปลว่าเขาอยากให้เราฮิวแล้วก็จะได้ใช้น้ำหอมมันเองนะโอ้โหมีการส่งร่างปลอมมาแต่ว่า เหมือน skill หูขึ้นหรือเปล่าเขาก็เลยไม่กล้า warp มายังไงฮะแมรี่ยังเดินติดอยู่ตรงนั้นนะหรือว่ากำแพงนะติดตรงนั้นก็เลยมาไม่ได้ <laughs> โอ้โหผมว่ามากันสองคนอย่างนี้ดีกว่าเสี่ยงการโดนตี Killer Shock ครับเพราะว่าเอ้าเขาไม่ตี Killer Shock นะเขาตีไปเลยฮะ โอ้โหแม่มดสาวทำการบล็อกไปอีกหนึ่งทีนะฮะหรือว่ายันหน้าของเราเอง ยังไงน้องตาบอดต้องวิ่งเข้าไม้อย่างนี้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปปั่นเครื่องอื่นกันต่อเลย เกมนี้ถือว่าลำบากอยู่นะ ตัวปั่นไม่ได้ปั่นนะเอ้าโดนตีไปเรียบร้อยตอนนี้ล้มสองนะ โอ้ยคือลำบากแล้วอะ โอเคเดี๋ยวเกมนี้น่าจะแก้เกมยากอยู่ค่อนข้างจะยากเลยครับเพราะว่า คือเขาล้มไวด้วยนะแล้วก็บวกกับ มันคือเขาก็ไม่ได้โซนเก่งอะไรนะผมว่าเขายังโซนไม่ค่อยเท่าไหร่หรือว่าแบบ คือเขาไปวางเก้าอี้ตรงนั้นอ่ะคือเขากะแบบยังไงนะให้ตีแล้วเช็ดเลือดไวให้ไปช่วยยากอะไรเงี้ยผมรู้แต่ว่าถ้าผมเล่น Mercenary หรือว่า Naive อะไรเงี้ยคือเราบล็อกได้แล้วก็เรา dash หนีได้ไงแต่เราเล่นหมอไงมันมีข้อจำกัดหลายอย่างฮะโอ้แมรี่มันจะรู้ว่าผมนะ ว่าพยายามจะแบบจะมาตีไล่เราให้ไปช่วยฮะไม่งั้นเดี๋ยวเรายื้อ phase นั่นเองนะฮะโอ้โห คือเขาพยายามตีเร่งเรานะฮะเพื่อไม่ให้แบบ <laughs> โดนรับ damage ไปหนึ่งทีครับ เพื่อแบบยังไงเร่งให้เราช่วยเพื่อนอ่ะคือไม่อยากให้ถึง45แล้วค่อยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคแมรี่มีการส่งร่างปลอมมา <laughs> ตีไปอีกหนึ่งที โอ้โหแมรี่แม่งวางนาจุกแม่นจริง สมแล้วจะเป็นแรงมังกรเนี่ย โอ้โหแมรี่ทำการวิ่งตามผมเพราะว่าน่าจะรู้ว่าผมฮิวไวนั่นเอง เพราะว่ายันนาเป็นในส่วนของแพ็กตีเซียมี debuff ในการฮิวช้า 20% นั่นเองนะครับ ผมว่าการตัดสินใจได้ดีอยู่นะ เกมนี้แม่ง hunter แม่งโหดจริง <laughs> สมแล้วยังเป็นมังกรเก่าแหม <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรา นั่งรอeunha มาช่วยดีกว่ามาแล้วฮะมาแล้วฮะโอ้โห คือแบบเองวางของเก้าอี้อย่างเงี้ยเองแบบโคตรเถื่อน <laughs> โดนเตะไปหนึ่งทีใช้น้ำหอมกลับมาครับผม วิ่งไปช่วยยันหน้าต้องบล็อกให้ได้แล้วeunha ถ้าบล็อกไม่ได้นี่กดโกรธครับผมกดโกรธนะยังไงเราอยู่กันไปก่อนนะตอนนี้เหลือแค่ปั่นไฟ2เครื่องนะผมว่าชนะยังยากเลยอันนี้ ชนะยังยากไม่พอนี่ยังเสมอยังยากเลย โอเคยันหน้าเฟสสุดท้ายแล้วฮะ bye bye ใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับผมสู่คลิปไปฮะเอาครับปิงครับผมเหตุเกิดจากความปิงที่ทำให้รู้ว่าเราปิง500เท่าไรมาแล้วมาแล้วมาแล้วยังไงฮะแมรี่วิ่งตามกันมาอย่างนี้ขึ้นไปหาน้ำหอมมาขึ้นไปหาน้ำหอมน้ำหอมจุกได้นะน้ำหอมคนนี้เขาจุกเป็นนะครับเดี๋ยวเราไปปั่นไฟรอเลย เขาต้องมาไล่คนที่ปั่นไฟนะถ้าเขาแบบเป็นมังกรเก่าจริงอ่ะเขาต้องมาไล่คนที่ปั่นไฟอยู่แล้วเชื่อผมเถอะ เพราะว่าเขาไม่สนใจหรอกคนที่แบบวิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาแล้วก็เป็นตัวจุ๊กอะไรอย่างเงี้ยคือตัวจุ๊กอ่ะไม่ใช่ตัวปั่นไม่ใช่ทำให้เครื่องกะไม่สามารถทำให้ประตูเปิดได้เขาต้องไปตีคนที่เขาปั่นไฟที่พยายามทำให้ประตูเปิดนั่นเองนะแต่ตัวจุ๊กก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญที่ถ่วงเวลาให้เพื่อนได้ปั่นไฟนั่นเองนะครับนะ โอเคเราปั่นกันไปก่อนนะตอนนี้ก็ประมาณราวๆ 60% ได้แล้วที่เราปั่นได้ มีการ warp มาแมรี่ครับผม ยังไงโอ้โหมีการเล่นไม้ตรงนี้เล่นได้อยู่นะไม้ตรงนี้เล่นได้อยู่นะอะไรครับมันมีการหลอกไฟแบบนี้มาอย่างเงี้ยมีการตีเช็คหรือเปล่าโอ้มีการหมุนหนึ่งทีหลอกไฟไปหนึ่งทีครับผมโอ้พยายามอ้อมพยายามอ้อมเราก็พยายามอ่านนะพยายามอ่านว่าแมรี่จะตีเข้าไปทีนึงโอ้โหแมรี่เดินเร็วมากฮะแมรี่เดินเร็วมากฮะ ยังไงครับผมใช้กระจกหรือไม่ฮะจังหวะนี้ต้องใช้กระจกนะครับต้องใช้กระจกแล้วครับยังไงฮะเราวิ่งชั้นสองได้นี่สบายเลยนะเราวิ่งชั้นสองได้แล้วสบายโอ้โหไม่ตีครับพยายามเดินไล่ฮะพยายามเดินไล่ครับผมแมรี่เดินอ้อมมาอย่างเงี้ยมีร่างเงาอยู่ไกลๆแบบนี้มีการหมุนกระจกไปหนึ่งทีครับยังไงฮะแมรี่ตีกำแพงครับ โอเคครับผมนะตอนนี้ก็eunhaปั่นไฟไป 200% นะผมก็ถือว่าโอเคอยู่เราจุกอยู่ แมรี่มังกรนะเรายังจุกวนตรงนี้ได้อยู่จะเขาไม่พังไม้นะแต่ก็ไม่น่าจะรอดแล้วผมเพราะว่าตรงนี้ค่อนข้างโล่งเหลือเกินแล้วก็มีร่วงเงากาแบบนี้เงากาแบบนี้ก็ไม่รอดอีกครับก็ไม่รอดอีกครับมันจะไปจุกยังไงวะแมรี่ skill เต็มแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะก็นั่งไปที่เรียบร้อยนะeunhaต้องหาหลุมแล้วจังหวะนี้ คุณมะละกอเหรอ คุณมะละกอเขา กินมะละกอรอเลย ตีโดนเก้าอี้มาหนึ่งทีครับผมeunhaครับeunhaครับ โหดมากฮะยังไงฮะแมรี่ตัวนี้มีการตีล้มไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราฮิวตัวเองกันก่อนนะ อย่าช่วยฉันเลยล่ะ พี่กายก็ต้องกายด้วยกันไหม มีการเปลี่ยน skill เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าเหลือเครื่องปั่นไฟหนึ่งเครื่องเขากลัวว่าเราจะมาปั่นเครื่องนี้นั่นเอง ผมคิดว่าเขาน่าจะพังเครื่องใช่ปะ เรียบร้อยพังเครื่องแล้ว <laughs> โอเคโอเคโอเคมาดิมาดิมาแน่มาแน่มาดิมาดิยังไงล่ะยังไงล่ะ โดนตีเรียบร้อยครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับ ว่าหลุมมันอยู่ตรงไหนนะฮะหลุมมันอยู่โอ้โหโดนตีอีกทีนึง ว่าลำบากนะเกมนี้ ต้องหาหลุมอย่างเดียวแล้วฮะถ้าผมฮิวอ่ะตอนนี้คือแมรี่เขารู้แล้วไงว่าผมอยู่ตรงไหนอาจจะใช้ร่างเงามาตีได้ผมก็เลยต้องวิ่งออกห่างแล้วก็ไปฮิวฮะแต่ว่าไปช่วย eunha ไม่ทันแน่นอนนะเพราะว่า คือเขาจับนั่งไปแล้วเรายังวิ่งหาจุดฮิวอยู่เลย โอเคครับเราฮิวกันไปก่อนนะ โอ้ย คือตอนนี้หลอดหัวใจเอ้ยหลอดเกจเช็คแม่งเล็กมาก ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับว่าทางลับอยู่ตรงไหนอ่ะก็พยายามสังเกตให้ดีเพราะว่าผมไม่ได้เดินผ่านทางลับเลยนะ เดี๋ยวเราไปเช็คตรงกำแพงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตรงไม้สองแผ่นนะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะไปเช็คท่อตรงหัวมุมแมป ตรงนี้ไม่มีฮะตรงหัวมุมแมปอีกที่หนึ่งครับแล้วก็ตรงอะไรนะกำแพงแตกไม่ใช่กำแพงแตกดิหน้าต่างแตกอ่ะ มุมแมปก็ไม่มีโอ้โหโคตรมหาบรรลัยกันแล้วฮะบรรลัยแล้วฮะ ไม่เจอหลุมครับแมรี่มาแล้วหรือเปล่าแมรี่มาแล้ว Merry Christmas มาฮะยังไงฮะโอ้โหมีการไม่ปล่อยอย่างนี้วนไปหนึ่งทีโอมีการตีกำแพงครับผมมายังไงเกมนี้ไม่ออกก็ได้ขอจุ๊บก่อนขอจุ๊บก่อน <laughs> ไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว ไปเช็คไม้ดีมากฮะผมว่าเขาต้องใช้กระจกแน่นอนนะจังหวะนี้ไม่พ้นแน่ๆไม่รอดแน่ๆจังหวะนี้ เอาเรื่องครับ โอเคกดยอมแพ้ไปฮะ เกมนี้ถือว่าจุ๊กเต็มที่แล้วนะอ่ะไหนๆก็หลายคนอยากให้จุ๊กนะจุ๊กนะอ่ะเนี่ยจุ๊กกับมังกรเก่าเลย <laughs> เป็นเกาะมังกรจริงๆนะน่ากลัวมากอ่ะตอนนี้เป็นจระเข้สีก็จริงแต่ว่าเขาใช้เกาะมังกรนะมังกรเก่านะครับเนี่ย โอเคเรามาต่อกันเกมที่3นะฮะเกมนี้ผมขออนุญาตเล่นเป็นในส่วนของมาท่าหรือว่า coordinator หรือว่านักบินกองทัพนั่นเองนะครับนะก็ ขอแค่เกมหนึ่งขอแค่เกมหนึ่ง <laughs> คือเล่นหมออ่ะช่วงนี้คือปกติถ้าผมเล่นผมจะเล่นเป็นตัวช่วยชีวิตหรือว่าผู้ช่วยชีวิตก็คือพวกนาอิฟพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ID นี้เราไม่มีนาอิฟนั่นเองนะฮะก็เลยขอมาเล่นมาท่าเกมหนึ่งนะฮะมาทัสด้วยนะ <laughs> ไม่ออกเสียงแบบคือมันไม่มี S อ่ะคือเองก็ไปใส่ S เลยอ่ะมาทัสมาทัสไม่ใช่มาท่าหรือมาทัสหรือไงล่ะ <laughs> โอเคมาแล้วปั่นไปกันไปก่อนนะโอ้โหลูก้าเองจะมาเชื่อมเครื่องนี้ทำแมวซากอะไรครับพี่ปั่นเครื่องอื่นก็ได้ปะไปเพิ่มจะมาเพิ่มผมทำไมอ่ะ โอ้ยไม่เอาเครื่องออกให้จริงสิไปปั่นที่อื่นก็ได้วะ <laughs> คือพี่เองจะเชื่อมทำแมวน้ำอุ้ยแจ็คเดอะริปเปอร์ใช่หรือเปล่าโอ้เกชาแจ็คเดอะริปเปอร์บ้าอะไรล่ะ <laughs> ตอนนี้อย่าหน้าจูไปที่เรียบร้อยนะในส่วนของเกชาเกชาเกขายหมอฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอ้ไม่ก็เราไม่มีเครื่องปั่นแล้วเราต้องเดินหาเครื่อง แต่ตามหา ในที่สุด ก็บอกแล้วว่าตอนนี้เธอล้มเรียบร้อยบอกฉันสิว่าเธอล้มไวเกินไป บอกฉันสิได้ไหมว่าทำไมถึงล้มไว ร้องอะไรกูเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรอช่วยจะกดขอบคุณน้ำแมวอะไรล่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเองนะฮะเพราะว่าเราเล่นในส่วนของตัวช่วยชีวิตนั่นเองนะ โอ้โห งานยาก งานยากเบ็ดเหม็นเบ็ดเหม็นตายแน่ตายแน่ถ้าโดดอย่างนี้เธอเลือดช็อกแน่ๆเดินอ้อมดีกว่าเกชามองแบบนี้เธอเล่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 อเน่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 ยังไงครับยังไงครับมาหรือเปล่าฮะปกติชอบเล่นเครื่องเปล่าปกติชอบเล่นเครื่องเปล่า โหลง่ายจังเลยโอเคตอนนี้เราช่วยมาประมาณ 45% นะถือว่าเล่นเฟสดีอยู่ยังไงจะตีเบิ้ลเหรอจะตีเบิ้ลเหรอจะตีเบิ้ลใช่ไหมล่ะอย่ารับ damage ให้มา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 โอ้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 โหโอ้โอ้โอ้น่ากลัวจังเลยไม่ใช่ <laughs> นะโดนตีเรียบร้อยนะเราบล็อกไม่ทันนั่นเองเมื่อกี้วิ่งฉลับกีชาไปเลยอ่ะ ยังไงไอ้ต้องโดนซ้ำอีกแล้วนักบวชเนี่ย ธรรมดา ธรรมดาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาที่จะไปล้มห้องใต้ดินฉันละปวดใจเหลือเกิน ตอนนี้นะฮะก็ยังเหลือเครื่องปั่นไฟอีก3เครื่องนั่นเองนะฮะ ยังถือว่าได้อยู่ยังถือว่าได้อยู่รูปเกมยังเป็นตอนนี้ รูปเกมยังโอนเอียงไปทางถึง Hunter อยู่นะแต่ว่าถ้าเขายังไม่เจอลูก้าก็ยังจะปั่นได้อยู่เหมือนกันนะ ขอโทษที่ฉันขออะไรแล้วนะร้องไงแล้วนะจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> จะกัดโพไหนเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ยฮัลโหลโอเคมาเดี๋ยวเราปั่นไฟกันไปก่อนนะโอ้โหเอาว่ะตบมือให้เขาหน่อยครับในที่สุดเขาก็บล็อกให้เพื่อนได้ <laughs> คือเอง body block ได้นี่คือดีใจมากเลย eunha แก body block ได้ห่วยมากๆ <laughs> นะอันนี้ก็เป็นเพื่อนผมเองนะที่เล่นกันมาหลายเดือนแล้วแล้วก็อาจจะมีแซวกันบ้างนะต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะครับคือเราแซวกันปกติอยู่แล้วนะเรื่องธรรมดานะโอเค ตอนนี้ลูก้าบล็อกเกอร์นี่นะก็ปั่นไฟไปทั้ง200%แล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราเป็นรอน้ำเครื่องเอาไม่ใช่เราเป็นรอช่วยกันแน่กันเกินนะเป็นแฮ่ฮัลโหลโอเค เดี๋ยวฮิวให้เสร็จไปเลยดีกว่านะ โอเคครับผมน้ำหอมมี debuff ในการฮิวช้า 30% นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ถ้าไม่ใช่หมอฮิวมันจะฮิวช้ามากๆฮะ แต่ไม่ได้ช้าจะถึงน่าเกลียดเหมือนกันนะอี5 stack เนี่ย5 stack นี่คือเอาไปเถอะรอไปเลยฮิวเป็นวัน <laughs> หมอถือว่าฮิวได้อยู่แล้วเองจะไม่ฮิวให้ข้าหน่อยเลย พูดไม่รู้เรื่องไง นี่ไงบุญคุณไม่ทดแทนไงเนี่ยทวงบุญคุณทวงบุญคุณ <laughs> โอเคมาตอนนี้เครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด2เครื่องนะฮะเดี๋ยวรอปั่นเครื่องนี้ได้อยู่นะรอโอ้ยเหลืออีกเครื่องเดียวดิ ถ้าแบบนั้นนะอุ้ยมีการ teleport มาจากเกชาครับผม เกชาจะตามผมหรือเปล่าหรือจะตามน้ำหอมมาเสียเวลาเท่ากันนะตามผมตามน้ำหอม <laughs> จริงๆนะน้ำหอมก็ย้อนเวลากลับไปได้ผมยังมีปืนอยู่นะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามา เปิดเครื่องนี้ก็ได้ฮะ เพราะว่าเครื่องนี้เราก็ปั่นไว้ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะค่อนข้างเยอะอะไรล่ะนี่10%เองเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราปั่นไปก่อนเนาะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบตอนนี้ N5 จุกอยู่ ตรงนั้นมีไม้หลายแผ่นนะใช้คุ้มนะไม่ใช่พระเมาพระเมานะไม่เอานะ เนี่ยแค่ไม่ถ้าเป็นผู้ชายเราก็แค่ธรรมดาเรา ต้องเข้มไว้ก่อนนะต้องเข้มไว้ก่อนโอ้ล้มไปที่เรียบร้อยนะ <coughs> เฮ้ยเรามีปืนอยู่นะเนี่ย เราไปช่วยได้นะแต่ว่าอยู่บนเรือเลยอะอยู่ค่อนข้างไกลมาก ถ้าไปแบบเป็นเฟส2แน่ๆเฮ้ยลูก้าอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอเคเขาบอกว่าตั้งใจถอดรหัสเราวกกลับไปถอดรหัสแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปช่วยอ่ะผมว่ามันไม่ทันนะดิ ลูก้ารู้สึกว่าจะอย่าโดนตีเบิ้ลก็พอนะหรือว่าเขาเฝ้าเก้าอี้อ่ะ เขาโซนแถวๆนั้นนะโอเคตอนนี้เขาก้าวไปแล้วนะเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้ลูก้าช่วยนั่นเองนะช่วยเรียบร้อยแล้วฮะจุดเครื่องไปเลยครับผม สวยงามพระราม8นะผม จุกบนเรือตรงนั้นยังถือว่าจุกได้อยู่นะแต่กับเกชามันก็คงจะจุกยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าตรงแถวเรือมีรูค่อนข้างเยอะนะ โอ้โหน้ำหอมโดนตีล้มไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็ เดี๋ยวเราบอกกันก่อนนะครับว่าเตรียมเครื่องถอดรหัสแล้วนะตอนนี้เรายังมีปืนอยู่นะครับ ถ้าลูก้าเขาเปิดประตูฝั่งนั้นผมคิดว่า มันคงไม่ทันนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับเรือมากเลยฮะตอนที่eunha นั่งอยู่นะตอนนี้เปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะ ลูก้าวิ่งมาฝั่งนี้ฮะเหมือนเกชาจะวิ่งไปเช็คประตูฝั่งท้ายเรือนั่นเองนะ โอเคครับผมนะตอนนี้เกมนี้ผมว่าเสมออยู่นะเสมอได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยวกีชาไม่ teleport นี่หว่า teleport โอ้ teleport มาเดี๋ยวยิงเลยยิงเลยตั้งเข้าไป <laughs> โอเคเราออกประตูกันแล้ว โอเคสุดท้ายเราก็ได้ใช้ปืนนะ <laughs> โอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะก็ bye bye เอาไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ